สวัสดีครับ กลับมาพบกับ Channel คุณเป็กรถมือสองพร้อมใช้นะครับ วันนี้ครับผมมีเก๋งกลางนะครับ ที่เรียกได้ว่าอึดถึกแล้วก็ทนที่สุดในประเทศนะครับ วันนี้ผมได้มาครอบครองแล้วนะครับ จะขออนุญาตมารีวิวนะครับ มาแนะนำให้พี่ๆได้ชมกันสำหรับ Toyota Altis หนึ่งจุดแปด รุ่น E นะครับ คันนี้ปี สองพันสิบเอ็ด นะครับ เลขไมล์เพียงแค่ หนึ่งแสนห้าหมื่น กิโลนะครับ ราคาดีด้วยครับ จะเป็นยังไง เดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยครับ ปฏิเสธไม่ได้นะครับว่า Toyota Altis นะครับโฉมหน้าแบนนะครับ ที่เขาเรียกกันโฉมหน้าแบน คันนี้รุ่นนี้นะครับ เป็น รถเก๋งกลางนะครับ ที่เครื่องยนต์นะครับอึดถึกและทนที่สุดนะแล้วนะครับสำหรับเก๋งกลาง ทุกๆยี่ห้อเลยนะครับ วันนี้ผมขออนุญาตมาแนะนำนะครับสำหรับคันนี้ นี่กระจังหน้านะครับ เป็นเอกลักษณ์ของเขานะครับ เป็นกระจังหน้าสีเดียวกับตัวรถนะครับ แล้วก็มีแถบโครเมียมครับสองขีดคาดกลางนะครับ พร้อมกับโลโก้ Toyota อยู่ตรงกลาง คันนี้นะครับ เจ้าของเดิมนี่ติดตัวสเกิร์ตหน้ามาให้ด้วยนะครับ แล้วก็สเกิร์ตข้างสเกิร์ตหลังมาให้ครบเลยนะครับ มาพร้อมกับชุดไฟตัดหมอกคู่หน้านะครับ ติดกรอบโครเมียมให้แล้วนะครับ เวลาเราขับรถตอนเช้ามืดตอนกลางคืนนะครับ มีไว้ดีกว่าไม่มีนะครับสำหรับตัวไฟตัดหมอกครับ นี่ไฟหน้านะครับ ตรงนี้เป็นแบบฮาโลเจน แต่สังเกตอะไรไหมครับ ไฟหน้าเนี่ยดูแลรักษาดีมากๆครับ เป็นไฟหน้าเดิมนะครับ มีรอยเหลืองขอบๆเล็กๆน้อยๆนะครับ แต่โดยรวมถือว่าใสใหม่นะครับ ตัวสีนะครับ ต้องบอกเลยว่าคันนี้ครับ รถมันปี สองพันสิบเอ็ด นะครับ เราก็เลยได้ทำการนะครับ ขัดสีใหม่มาให้แล้วนะครับ ตัวสีฝากระโปรงหน้าแล้วก็รอบๆนะครับ เราเก็บงานให้แล้ว สวยงามพร้อมใช้แล้วนะครับ นี่เจ้าของเดิมนะครับ น่าจะ รักรถนะครับ แต่งรถนะครับ ตรงนี้มีขอบโครเมียมของตัวซุ้มล้อมาให้ด้วยนะครับ ตัวยางนะครับก็จะเป็นแม็กนะครับแม็กอัลลอย แบบน็อตห้ารูนะครับ มาพร้อมกับดิสเบรกคู่หน้าครับ ตัวนี้จะเป็นแม็กแบบสิบห้านิ้วนะครับ ตัวเนื้อยางนะครับ ผมสังเกตจากสายตานะครับ ยางค่อนข้างใหม่เลยนะครับ สังเกตจากสะพานยางนะครับ นี่ตรงนี้ ยางเนี่ยของ Bridgestone นะครับโหใช้ได้อีกอ่ะ ผมว่าต้องมีสามปีนะครับ สะพานยางเนี่ยครับ เหลือเยอะๆเลยนะครับ เหลือเยอะมากนะครับ ขับกันได้อีกยาวๆนะครับ น่าจะเจ้าของเดิมน่าจะเปลี่ยนยางใหม่ให้นะครับ นี่ยางของ Bridgestone นะครับ ของแพงครับอันนี้ นี่กระจกนะครับ ก็จะเป็นแบบพับข้างแบบไฟฟ้านะครับ มาพร้อมกับตัวไฟเลี้ยวด้านข้างด้วยครับ นี่ที่บอกไปนะครับ เจ้าของเดิมครับ น่าจะรักรถมากๆนะครับ มีการแต่งนะครับ ทั้งสเกิร์ตข้างนะครับ แล้วก็ตัวขอบกันกระแทกตรงนี้ให้ด้วยนะครับ จากเจ้าของเดิมเลย มาดูในส่วนของกระจกกันบ้างครับ จะเป็นกระจกแท้นะครับ จากโตโยต้านะครับ จะแท้จากโรงงานเลย มีสัญญาณการขโมยให้นะครับ ตามปกติของโตโยต้าครับ ในส่วนของตรงนี้นะครับ เนื่องจากรถมันปีหนึ่งหนึ่งนะครับ ตัว กันศาสตร์ข้างนะครับ เรามันค่อนข้างกรอบครับ เราเลยแกะออกนะครับ แต่ว่าตรงนี้ลูกค้าไม่ต้องห่วงนะครับ ก่อนส่งมอบนะครับ เราทำการเบิกอันใหม่มาติดให้ลูกค้านะครับ จะมีตัวกันศาสตร์กระจกข้างให้ทุกบาน ซุ้มล้อหลังนะครับก็มีตัวขอบโครเมียมให้นะครับตกแต่งให้สวยงาม มาดูไฟท้ายกันบ้างนะครับไฟท้ายเนี่ยครับสภาพดีนะครับสภาพดีใหม่ๆเงาๆเลยแล้วขัดให้แล้วนะครับสภาพคันนี้ครับต้องบอกเลยว่าเป็น Toyota Altis นะครับ หนึ่งจุดแปด รุ่น E ปี หนึ่งหนึ่ง เนี่ยที่ผมนะครับ เชื่อว่าเป็นสภาพหนึ่งในร้อยนะครับสวยพร้อมใช้นะครับบอกราคากันเลยดีกว่าครับพี่ๆราคาคันนี้นะครับ สองแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับพี่ๆกำลังมองหารถเอ่อเก๋งกลางนะครับที่อึดถึกทนนะครับคันนี้ ไม่ต้องดาวนะครับผ่อนนะครับประมาณเดือนละประมาณ ห้าพัน บาทเท่านั้นเองนะครับไม่ต้องใช้เงินออกรถนะครับผ่อนประมาณ ห้าพัน กว่าบาทนะครับคันนี้ นี่สเกิร์ตหลังเขาก็ติดมาให้แล้วนะครับสวยงามเข้ากับตัวรถเลย ไฟท้ายยังใสๆอยู่เลยนะครับคันนี้ทะเบียนสวยด้วยนะครับนี่มีคิ้วตรงนี้ให้ด้วยนะครับ คิ้วหลังตรงนี้ครับเป็นโครเมียมเลยติดตัว สปอยเลอร์ให้แล้วนะครับพร้อมกับไฟเบรกดวงที่สามตรงนี้นะครับหลายๆท่านนะครับอันนี้ให้ trick ไว้เล็กน้อยนะครับบางท่านบอกว่าเฮ้ยทำไมติดสปอยเลอร์แล้วนะครับไฟหลังไฟท้ายดวงที่สาม ไฟเบรกนะครับจะออกตรงนี้ใช่ไหมครับแต่ทำไมตรงนี้มันไม่ออกถ้ามีตัวติดตัวสปอยเลอร์นะครับแล้วไฟ ไฟเบรกดวงที่สามออกจากสปอยเลอร์นะครับตรงนั้นนะครับไฟจะไม่ได้ถูกเชื่อมต่อนะครับเป็นการติดหลอกเอาไว้เฉยๆตามโรงงานที่เขามีมาให้นะครับแต่ไฟเบรกดวงที่สามจะออกที่ตรงสปอยเลอร์แทนนะครับ นี่เป็นไงบ้างครับผิวพรรณนะครับอันนี้เราขัดสีให้แล้วนะครับเก็บงานชิ้นเล็กให้แล้วนะครับแต่เรารับประกันนะครับบริษัทเพชรยนต์นะครับทุกคันนะครับที่เรา คัดรถมาให้ลูกค้านะครับต้องไม่เคยชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมนะครับหรือกลับสีใหม่นะครับเปลี่ยนสีใหม่อย่างแน่นอนนะครับ พี่ๆหลายๆท่านนะครับบอกเฮ้ยทำไมของผมแพงกว่าที่อื่นประมาณ ห้าพัน หมื่นหนึ่งผมต้องบอกเลยว่าแพงกว่าแต่มีเหตุผลนะครับซื้อรถมือสองนะครับรถราคาหลักแสนเนี่ย ถ้าซื้อกับคนที่เรา ไม่เชื่อใจหรือ ไว้ใจลำบากนะครับมันก็ มันก็ยากนะครับที่จะซื้อได้นะครับแต่ว่าถ้าเป็นของผมนะครับลูกค้าเนี่ยซื้อรถกับผมเนี่ยครับได้รถมือสองที่พร้อมใช้จริงๆนะครับล้อหมุนออกจากบริษัทไปนะครับลูกค้าใช้ได้อีกชิวๆสบายๆหลายปีนะครับเพราะว่ารถของเรานะครับทุกคันนะครับเราคัดให้แล้วครับเรามีทีมจัดซื้อมืออาชีพนะครับคัดรถมือสองเกรด A มาให้ลูกค้าและลูกค้าสบายใจได้นะครับเนี่ยครับเราปรับสภาพนะครับให้สวยพร้อมสวยใหม่พร้อมใช้นะครับให้ลูกค้าเลยนะครับเดี๋ยวเราไปดูภายในกันบ้างครับ Toyota Altis หนึ่งจุดแปด รุ่น E ปี สองพันสิบเอ็ด นะครับภายในจะตกแต่งด้วยสีเบจนะครับตัดกับลายไม้เคฟล่าไม้นะครับสวยงามมากๆเลยตรงนี้เป็นเทาอ่อนนะครับเป็นเบจนะครับนี่เคฟล่าลายไม้ใหม่ๆสวยๆเลยนะครับมีกระจกพับข้างนะครับแบบไฟฟ้าด้วยปรับตรงนี้ นะครับแล้วก็เรื่องของตัว Security อะไรเนี่ยครับมีให้อยู่แล้ว เข้ามาด้านในนะครับเดี๋ยวผมจะสตาร์ทให้ฟังเสียงเครื่องยนต์กันด้วย นี่เสียงเครื่องยนต์ก็ แน่นๆนะครับปกติมากๆเลยไม่ได้มีติดปัญหาอะไรแต่อย่างใด นี่ให้ดูเลขไมล์นะครับไมล์หนึ่งแสนห้าหมื่น หนึ่งพันห้าร้อยสิบแปดกิโลครับ พวงมาลัยนะครับยังเป็นแบบธรรมดาอยู่แต่ว่าก็จะมีตัว แอร์แบ็ก ให้ด้วยนะครับเรื่องของความปลอดภัยนะครับดีเยี่ยมแน่นอนดิสเบรกคู่หน้านะครับเบรก เอ บี เอส แล้วก็มี แอร์แบ็ก ให้ด้วย แผงคอนโซลนะครับก็เป็นเทาอ่อนนะครับตัดกับลายไม้เคฟล่านะครับแอร์ตรงนี้นะครับ แล้วก็วิทยุนะครับ เพลงดังนะครับ แอร์เย็นแน่นอน
สนับสนุนโดยแลคตาซอยพร้อมสามร้อยห้าสิบมิลลิลิตร
แอร์นะครับที่สำคัญคันนี้นะครับ ตัวแอร์นะครับ
อร่อย
จะเป็นแอร์แบบออโต้เลยครับปีหนึ่งหนึ่งนะครับหายากนะครับที่มันเป็นรถที่มันเป็นรุ่นแอร์ออโต้แล้วนะครับเปิดไฟตัดหมอกได้ตรงนี้เลยนะครับแอร์ออโต้นะครับปรับอุณหภูมิได้ปรับความแรงได้ปกติ เครื่องเล่นนะครับก็จะเป็นแบบ ซี ดี นะครับ ต่อวิทยุได้นะครับนี่ข้างล่าง ต่อ เอ ยู เอ็กซ์ ได้ตรงนี้นะครับนี้ก็เปิดเก็บของนะครับตรงนี้ก็เป็นตัวเอ่อตัว power นะครับที่สามารถเชื่อมต่อ พวกสายชาร์จโทรศัพท์ได้นะครับก็มีช่องเก็บเก็บบัตรเก็บอะไรเงี้ยครับเล็กๆน้อยๆตรงนี้สวยงามครับเกียร์ครับเป็นเกียร์อัตโนมัตินะครับเกียร์อัตโนมัติหก speed นะครับมี shift lock ด้วยนะครับเป็นเคฟล่าลายไม้สวยงามครับตัดกับขอบโครเมียมครับ เบรกมืออยู่ด้านข้างนะครับตรงนี้ก็เป็นที่ใส่แก้วน้ำสวยงาม เบาะนะครับต้องบอกเลยว่าเบาะนะครับเราทำให้ใหม่นะครับเป็นเบาะหนังนะครับเบาะหนัง สีเบจนะครับสีเดียวกับตัวรถนี่เบาะนี้แน่นๆเลยเพราะเราทำให้ใหม่นะครับเบาะเดิมสภาพไม่ค่อยดีนะครับเราก็เลยปรับเบาะให้ใหม่เพราะว่าต้องต้องเข้าใจครับเป็นรถปีหนึ่งหนึ่งนะครับเราก็จะปรับให้ นี่ สวยงามครับโอ้โหกว้างขวางครับข้างในด้านบนนะครับชุดไฟนี่ก็เปิดติดปกติเลยด้านบนเราทำสปารถให้เรานะครับคันนี้เป็นรถสวยพร้อมใช้แล้ว ตรงเพดานนี่ครับใสๆใหม่ๆเลย สวยมากๆนะครับตรงนี้ นี่ที่เปิดด้านข้าง มีให้ปกตินะครับเลื่อนได้ นี่เบาะหลังนะครับก็กว้างขวางนะครับ เป็นสีเบจนะครับคันนี้รถสวยพร้อมใช้แล้วครับพี่ๆท่านไหนนะครับกำลังมองหานะครับรถที่อึดถึกทนนะครับ ราคาเพียงแค่สองแสนกว่าบาทเนี่ยครับคันนี้ ผมแนะนำเป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับโอเคเดี๋ยวผมพาไปดูท้ายรถแล้วก็ตัวห้องเครื่องกันครับ มาดูท้ายรถกันนะครับพี่ๆนี่ด้านท้ายนะครับ ไม่ต้องบอกเลยครับสำหรับตัว Toyota Altis นะครับกว้างขวางมากๆครับทั้งแนวลึกและแนวกว้างนะครับใส่สัมภาระได้เยอะนะครับพวกกระเป๋าเดินทางนะครับหรือสิ่งของที่ต้องการใส่นะครับใส่ได้ความจุค่อนข้างเยอะนะครับ นี่โอ้ล้ออะไหล่นะครับล้ออะไหล่เป็นแบบกระทะนะครับสเปคเดิมโรงงานนะครับแล้วก็มีตัวของชุดอุปกรณ์นะครับช่วยเหลือฉุกเฉินให้นะครับแม่แรงแล้วก็อุปกรณ์เบื้องต้นนะครับนี่ยางอะไหล่นะครับยังเป็น Bridgestone เลยนะครับ คันนี้นะครับยางดีนะครับยางแพงนะครับ โอเคไปดู ด้านหน้าห้องเครื่องกันดีกว่าครับ สำหรับตัวห้องเครื่องนะครับ ต้องบอกเลยว่าห้องเครื่องนะครับ เราล้างให้แล้วนะครับ ก็เลยดูใสๆใหม่ๆแบบนี้นะครับ เครื่องยนต์จะเป็น Dual วี วี ที ไอ นะครับ เกียร์ออโต้คันนี้ อ่า เริ่มจากคันหน้าก่อนครับ คันหน้านะครับ ยังตรงอยู่นะครับ ไม่ได้มีรอยแบบ เอ่อ คดงอนะครับ หรือชนหนัก มาอย่างแน่นอน รถทุกคันนะครับ บริษัทเพชรยนต์เรามีทีมจัดซื้อนะครับ คัดรถเกรด A ให้แล้วนะครับ รถทุกคันเรารับประกันนะครับ ไม่เคยชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมนะครับ ไม่เคยกลับสีเปลี่ยนสีใหม่แน่นอน ให้ดูนะครับ รอยมาร์กนะครับ รอยเม็ดอาร์ตอยู่ครบ สติ๊กเกอร์มอกนะครับ นี่ครับสัญลักษณ์โตโยต้าก็ยังอยู่ครบนะครับ เป็นฝากระโปรงเดิมแท้นะครับ สติ๊กเกอร์ต่างๆนะครับ มีอาจจะไม่ครบบ้าง อันนี้ก็ตามกาลเวลานะครับ ลอก แต่ว่าเรื่องของสติ๊กเกอร์จากโรงงานส่วนใหญ่นะครับ ก็อยู่ครบเลย นี่คานข้างนะครับ สภาพเดิมๆนะครับ ไม่ได้มีปัญหาอะไร พวกสติ๊กเกอร์เหรียญบาทนะครับ อยู่ครบเลย ไม่ได้มีพ่นสีทับแต่อย่างใด ก็อาจจะมีแกะทำสีบ้างเล็กน้อยๆครับสำหรับด้านข้าง แต่ว่าตัวสำคัญสำคัญนะครับ เช่นด้านในตรงนี้นะครับ ไม่เคยถอดนะครับ สภาพนะครับ ดูสะอาด ดูใส ดูใหม่มากๆ สำหรับตัวห้องเครื่องนะครับ ไม่มีน้ำมันเยิ้มนะครับ ไม่มี เอ่อ เขาเรียกว่า ความผิดปกติใดๆนะครับ อันนี้นี่เบ้าโช้คนะครับ เม็ดอาร์ตนะครับ รอยมาร์กอยู่ครบนะครับ ไม่เคยแกะ ไม่เคยแงะนะครับ รถเก่านะครับ ต้องบอกเลยว่า เอ่อ เบ้าโช้คสำคัญที่สุดนะครับ ถ้ามันโดนชนหนักจนตรงเนี้ยต้องทำใหม่นะครับ เวลาขับเนี่ยมันไม่เหมือนเดิมแล้วครับ มันเหนื่อยครับ เพราะว่าเบ้าโช้คเนี่ยถ้ามันผิดปกติเนี่ย เวลาขับมันก็จะอาจจะ เอ่อ เป๋ซ้ายเป๋ขวาอย่างเงี้ยครับ อันนี้เบ้าโช้คปกติครับ รับประกันนะครับ พี่ๆท่านไหนสนใจนะครับ รถมือสองนะครับ เน้นรถเก๋งนะครับสำหรับช่องนี้นะครับ รบกวนนะครับ กดไลค์แล้วก็กดติดตามเอาไว้นะครับ เพื่อพี่ๆจะได้ไม่พลาดนะครับ อย่างคันนี้นะครับ ผ่อนประมาณ ห้าพัน กว่าบาทนะครับ พี่ๆได้รถเครื่อง หนึ่งจุดแปด รุ่น E นะครับ คันนี้อึดถึกทนนะครับ เป็นเก๋งกลางที่ทนที่สุดในประเทศแล้วครับสำหรับ Toyota Altis รุ่นนี้นะครับ พี่ๆท่านไหนสนใจนะครับ ติดต่อผมได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ หก ห้า เก้า ห้า หนึ่ง สาม สาม เจ็ด สี่ ครับ หรือแอดไลน์ พี อี เค หนึ่ง ห้า สอง นะครับ ยังไงอย่าลืม กดไลค์นะครับ แล้วก็กดติดตามกันไว้ด้วยนะครับ เพื่อพี่ๆจะไม่พลาดรถมือสองสวยๆแบบนี้ ราคาดีๆแบบนี้นะครับ ยังไงฝากไว้ด้วยนะครับคันนี้ วันนี้ขอตัวก่อน สวัสดีครับ
Open your eyes.